สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่หน้าบ้านค่ะ ร่มเย็นหนาว แดดออกกะมีอากาศเย็นๆอยู่เนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่หน้าบ้าน หน้าบ้านก็ร่มแล้ว เพราะว่าต้นตะกบมันใหญ่แล้วเนาะ นี่ค่ะ แต่ก่อนแดดร้อนว่าสั่นอยู่หน้าบ้านบ่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวนี้สบายค่ะ เดี๋ยวนี้สบายหลายค่ะ เนี่ยเมื่อวานนี้แม่เพ็ญว่าจะซื้ออยู่ค่ะ ฮานอย ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญซื้อแค่สองสามเนาะ อันฮานอยของ วี ไอ พี เมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญว่าโอ้ยจะซื้อเลขบ้านเลขที่นี่บ่ว่าซั่น ออกบนออกล่างเลยเนาะ บนออกสามสี่ล่างออกสองสามสามสองค่ะ บ้านเลขที่งามบ่ค่ะ เอฟ ซี สองสามสี่ค่ะ บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย เงินทองโชคลาภบารมีเนาะ พหัสผ่องแผ้ว นี่ค่ะ คำแพงไปใส่ละ ทำอะไรอยู่ โอ้ดูดูดู กระโปรงสีเหลือง ค่ะ คลิปนี้ก็จะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางค่ะ ฮานอยวันนี้ของทำไมเอารองเท้าไปไว้ในบ้านลูก ของสามเซียนนะคะ เดี๋ยวจะไปถามพี่ประหัสว่าของปู่สี่ศูนย์มาหรือยัง คำแพง ไหนคนสวยหวัดดีจ้าหน่อย คำแพงจ๋า โอ้ย จังมันยศใหญ่เกียรติใหญ่เนาะ เว้านำกะบ่ตอบเนาะ คำแพง คำแพง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องคำแพงทาง YouTube ด้วยเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ เข้ามากดติดตามได้ค่ะ มีให้ทุกทุกวัน ส่วนผู้ใดเนาะจะสั่งกันแดด ครีมเซรั่ม สบู่เจ๊แดง แล้วก็แคลเซียมยาบำรุงสายตาเนาะ สั่งจองมาได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะมีลิปสติกด้วยนะคะ สีสวยมากค่ะ ผู้ใดอยากได้สั่งจองมาไว้เด้อค่ะ มีสามสีนำกันเนาะ สีชมพู สีแดง แดงแต่บ่แม่นแดงแจ๋นะ แดงสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาสีขึ้นหน้าจอให้เบิ่งว่าสีลิปสติกงามแฮงค่ะ แม่เพ็ญมักมีแต่สี หือ สีผู้ดีเนาะค่ะ งามแฮงค่ะ แม่เพ็ญเห็นแม่เพ็ญมักเลยค่ะ ของอ่าคู่กับอ่ากันแดดจิตภักดีเนาะ แบรนด์ของจิตภักดีค่ะ ลิปสติกงามแฮงค่ะ เดี๋ยวไปถาม คำแพงคนสวย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย เฮ้ย ถามหน่อย ถามหน่อยคุณพหัส
อะไร
เมื่อวานนี้ลาวคุณถูกไหม
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ เป็นหยังคือบ่ได้ซื้อ เงินหมด
ถ้าซื้อแล้วถ้าซื้อแล้วไม่ถูก
เปิดไฟให้หน่อยมืด
ถ้าซื้อเลยมันไม่ออกเลย
อ๋อ ถ้าซื้อมันหมอฝนเปิดไฟให้หน้าเนี่ยมืด เจ็ดสามบน
อืมเจ็ดสามสามเจ็ดหมด
อ่า มีคนบอกว่าถือทั้งบนทั้งล่าง เขาเจ้าได้สามศูนย์ทั้งหน้า บางคนเขาเจ้าจะซื้อเป็นลางเนาะ
ยัง
อยู่ทั้งหน้าเนาะ
ต้นหนามันน่ะ
แม่น
อ๋อโอ้ต้นหนามันเขาจะต้นหน้าปากพื้นที่จะออกมาเป็นล่าง
เนาะ บางพื้นที่เขาเจ้าจะเอาทั้งหน้าของเลขหกตัวเนาะมาเป็นลางค่ะ
งานจะเป็นราง
แต่ว่าอัน บางเขตก็จะเอาเลขทั้งหน้าของสี่ตัวเนาะมาเป็นลางค่ะ เขาเจ้าได้เขาเจ้าว่าดีใจได้บนได้ล่างว่าซั่น มี เอฟ ซี ได้อยู่ ได้บนได้ล่างเลยนะ อะไรลูก อะไร อะไร นะคะ พี่บาสกำลังเขียนห้าน้อยให้อยู่เนาะ ห้าน้อยนี่ค่ะ ของปู่สี่ศูนย์ก็ส่งมาให้แล้ว เมื่อวานนี้ของปู่ก็เข้าสองน้อยเด้อค่ะนี่ ของปู่สี่ศูนย์ส่งมาให้แล้ว พี่บาสเขียนให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะให้พี่ประหัสเขียนเสร็จก่อน ค่อยมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ คำแพง คำแพงแกงส้ม ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกัน นี่เนาะค่ะ แนวทางเมื่อวานนี้เนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งก็เข้าที่หนึ่งเนาะ ตัววิ่งตัวลูดเนาะ จับคู่เข้าที่หนึ่งสอง สองหนึ่งนอยพิเศษเนาะ แล้วก็ เข้านอยเดียวเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ ให้มาเจ็ดกับแปดเมื่อวานนี้ หลุดเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็หลุดค่ะ ของปู่สี่ศูนย์ค่ะ สองกับสามค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้ มาด้วยกัน สามสอง นอย วี ไอ พี แล้วก็ สามศูนย์ นอยปกติเนาะค่ะ ของปู่สี่ศูนย์เข้าสองนอยเนาะ ช่วงนี้ของปู่เข้าบ่อยมากค่ะ เนาะ แต่ว่าบางมือแม่เพ็ญก็บ่ได้ลงคลิปให้เนาะ แต่แม่เพ็ญลงในกลุ่มให้ค่ะ ถ้าผู้ใด ขอมาทางส่วนตัวแม่เพ็ญก็ส่งให้คือกันเนาะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ให้มาหนึ่งกับสี่ค่ะ ก็เข้าสองน้อยเนาะค่ะ ก็คือจับคู่เขาที่หนึ่งสองน้อยพิเศษเนาะ แล้วก็ สี่สามน้อย วี ไอ พี ค่ะ เนาะ ของพี่พหัสก็เขาสองน้อยเนาะ ส่วนลาวค่ะ ลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้เนาะ ของปู่สี่ศูนย์ค่ะ เก้ากับศูนย์หลุดเนาะ เก้ากับศูนย์หลุดค่ะ บ่เขาเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มา ลาวพัฒนาศูนย์กับเก้ากับบ่เข้าเนาะหลุดเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ศูนย์กับเก้าบ่มาเลยเนาะค่ะ ส่วนเอ่อ อ่าส่วนของเซียนโคราชศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะบ่มาเนาะค่ะ หลุดหมดเลยสาม เซียนแล้ว ส่วนของพี่ประหัตค่ะ ให้มาศูนย์กับสามเนาะศูนย์กับสามนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่สามเนาะค่ะนี่ค่ะ จับคู่เข้าที่สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะ เจ็ดสามค่ะ ตัววินนี่เขาเนาะเขาสองตัวเนาะตัววินเนาะ ส่วนบางพื้นที่เนาะเพิ่นว่า ได้สามศูนย์เนาะค่ะศูนย์สามได้ล่างเนาะอันนี้จะเป็นบนเนาะเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าดีใจหลายได้บนได้ล่างเพิ่นว่า บางพื้นที่เนาะเพิ่นก็ให้อ่าเอาเลขหน้าหกตัวเนาะมาเป็นเลขล่างเนาะบางหม้องหม้องก็เอาเลขหน้าสี่ตัวเนาะ มันก็แล้วหม้องแล้วพื้นที่ค่ะ ส่วนฮานอยค่ะ มาเบิ่งฮานอยวันที่สิบเจ็ดเนาะ วันที่สิบแปดบ่แม่นวันที่สิบเจ็ดมาเบิ่งฮานอยวันนี้ค่ะ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนาะวันนี้ค่ะฮานอยของพี่ประหัตให้มาวิ่งลูดค่ะสามกับแปดเนาะ ฮานอยวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกของพี่ประหัตให้มาวิ่งลูดสามกับแปด เน้นให้ที่สามรองแปดเนาะตัวจับคู่ กะ สามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่สามสี่แล้วก็สามแปด แปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดค่ะ แนวทางฮานอยของ พี่พหัสค่ะ วิ่งลูดสามกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สามรองแปดจับคู่ให้สามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่สามสี่แล้วก็สามแปดแปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดค่ะนี่ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชเนาะเซียนโคราชให้มาค่ะให้มา วิ่งลูดฮานอย หนึ่งกับสี่นะคะหนึ่งกับสี่ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นให้ที่หนึ่งรองสี่เนาะจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดค่ะ เน้นให้ที่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหก สี่ห้าแล้วก็สี่หกค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดหนึ่งกับสี่เนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็ สี่ห้าสี่หกค่ะ ได้แล้วเนาะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็เซียนโคราชค่ะ วันนี้เนาะแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ ของพี่พหัสของเซียนโคราช แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนพา เอฟ ซี ไปต่อเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ค่ะ ไปต่อเนาะมาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะเซียนเชียงใหม่ให้มาค่ะวิ่งลูดค่ะเก้ากับแปดตัววิ่งตัวลูดก็เน้นให้ที่เก้ารองแปดเนาะจับคู่ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ค่ะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เนาะเน้นให้ที่เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็แปดหนึ่งแปดสามค่ะแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดเก้ากับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นให้ที่เก้ารองแปดเนาะจับคู่ให้ก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าสี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่เนาะเน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็แปดหนึ่งแปดสามค่ะได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วค่ะมาต่อของปู่สี่ศูนย์กันเนาะค่ะวันนี้ค่ะวันนี้รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะของปู่สี่ศูนย์วันนี้ให้มาวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งค่ะจับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะเน้นให้ที่ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามเนาะนี่ค่ะแนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์วันนี้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะเน้นให้ที่จับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเน้นให้ที่ศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสามค่ะเนาะมาแคปหน้าจอน้ำกันเด้อค่ะแนวทางของเซียนเชียงใหม่แล้วก็ปู่สี่ศูนย์กันเนาะค่ะนี่ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทางของปู่สี่ศูนย์แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะวันนี้ได้ครบทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แล้วแม่เพนก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนจงมีโชคลาภร่ำรวยปังๆเด้อค่ะเนาะแตกสามน้อยบนล่างกันไปเลยเนาะค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสมหวังเนาะแล้วก็อย่าลืมผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวเนาะค่ะที่ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะเพราะว่าไว้ใจได้เชื่อใจได้ส่งให้รวดเร็วทันใจด้วยเนาะคำแพงเนาะคำแพงทำอะไรอยู่เล่นอะไรกับพี่ฝนฮะ นี่เนาะ ใส่ชุดสีเหลืองสวยจังเลยคำแพงเออสวย ขอบคุณจ้าด้วยแม่แม่ชมหนู ขอบคุณจ้าแม่ด้วยขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้าเลย
ขอบคุณจ้าแม่ก่อนหืมขอบคุณจ้าแม่ด้วย
จ้าด้วย
แม่ชมหนูน่ะ อือโอ้ยเหงืดไหล เอาไหว้สวยๆไหนไหว้ไหว้ ปลาไหนโอ้ยยุยยุยมันจะเปียกเสื้อผ้า เฮ้ย คำแพง เอาไหว้สวยๆไหว้สวยๆ
อย่าทำ
หืม เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เนาะในมื้ออื่นเนาะ เอาวีวี เอาเวเว อ๋ออ๋อเว้าอีหยังแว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 
อย่าดึง
อย่าดึงต้นไม้แม่นะดูดิคำแพง
ดึงเป็นสองสามอัน
ป้าอันนี้คำแพงดึงออกเบิดแล้ว ทำไมดื้อจังเลย ดึงของแม่ทำไม หื ไม่ไม่แม่ไม่รักแล้ว ไปเลยนะ หาพี่ฝนเลยแม่ไม่รักแล้ว ไม่เอา <laughs> แห้งบอกแห้งซูซี่ค่ะเอาค่ะตามนี้ค่ะ